แต่ละช่องเข้ามา มาเบิ่งมาทักทายนี่ค่ะ ขอบคุณเด้อจ้ะ นี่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  นี่ไง พี่น้อง พี่น้องนี่เด้ มาอีกแล้ว มาอีกแล้วขอบคุณค่ะ ชึบ นี่ไง ขอโชว์หน่อยได้ไหม นี่ละจ้า ปลานิล ปลานิลเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆพี่น้องแหม พี่น้องเข้ามาเบิ่งมาชมยายนก ขอบคุณเด้อจ้า
อืม
เอา เดี๋ยวไปเอาของมาให้พ่อใหญ่เลาก่อนเด้อจ้ะ นี่อุปกรณ์ใส่ปลา อันบักใหญ่ <laughs> จ้ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้นี่มันจะเป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนน่ะ มันอั่น มัน มันเป็นคือปลาบ่กินเหยื่อนี่ ตอนนี้มันก็เริ่มกินเหยื่ออยู่ ก็คิดว่านะคะ อืม พ่อใหญ่เลาเอาลงไปแล้วรอบหนึ่ง มีลูกค้ามาสั่ง เพิ่นก็จะเอาลงไปค่ะ ลงไปส่งลูกค้า
ไหนมาให้นี่
รู้สึกเบ็ดจะติดปาก ไม้อะไรล่ะ อันนี้ เบ็ดมันติดปากปลาน่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะ เข้ามารับชมยายนกเกือบเกือบเจ็ดสิบกว่าท่านนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ก็แปดสิบกว่า ขอบคุณหลายๆค่ะ เอ่อ เข้ามาแล้วก็ เอ่อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามยายนกแหน่เด้อ ฝากคลิปหลายๆ หลายๆคลิปที่ยายนกลงไปแล้วนะคะ เป็นสาระบ้างแล้วก็เฮฮาปาร์ตี้บ้างนะคะ อืม ส่วนมากคลิปของยายนกก็จะเป็นเกี่ยวกับการทำเกษตรนะคะ เอ่อ ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ แล้วก็ลงพืชผักผลไม้หลากหลายอย่างนะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบก็สามารถที่จะเข้ามาเบิ่งมาศึกษาวิธีการทำการเกษตรของยายนกก็ได้ค่ะ เอาไปไม่อาจจะไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็จะเป็นแนวทาง เพราะว่าการทำเกษตรสไตล์ของยายนกเนี่ยจะจะจะเป็นประมาณว่า เอ่อทำแบบสไตล์บ้านๆที่เรามีอยู่นะ ขอบคุณพี่น้องหลักร้อยนะคะร้อยกว่าท่านนะคะร้อยยี่สิบกว่าท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ อืม ขอบคุณหลายๆจ้ะเอ่อมาแวะชมการเกษตรการทำเกษตรของยายนกนะคะ เอ่อนี่เห็นบ่พี่น้องได้แล้วหนึ่งตัวนะจ๊ะ ค่ะ การทำเกษตรของยายนกก็คือสไตล์การทำเกษตรบ้านๆสไตล์ยายนกนี่แหละค่ะ ทำสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างคนใดที่ยังเฮ็ดหยังบ่ได้นะคะก็สามารถเอาเทคนิคดีๆที่ยายนกฝากไว้นะคะในในในคลิปนะ ก็ไปเบิ่งได้จ้ะทักทายขอบคุณค่ะ คุณธนงศักดิ์นะคะ ขอบคุณค่ะ ทักทายสวัสดีจ้า อืม ก็เข้ามาเบิ่งคลิปอันใดที่มันเป็นประโยชน์พี่น้องก็สามารถเอาไปปรับปรุงดัดแปลงในพื้นที่ของพี่น้องได้ คือเราบ่ต้องเฮ็ดเกษตรตามหลัก อ่า ที่หลักการต่างๆก็บ่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้นะคะเราเอาตามความ อ่า จำเป็นหรือความที่เรามีในพื้นที่เราจั่งซี้น่ะค่ะ เราก็สามารถเอามาดัดแปลงได้นะคะ อืม ถ้าเราอยากทำเกษตรนะบ่ต้องคิดหยังหลาย ขอแค่พี่น้องลงมือเฮ็ดลงมือทำลงมือสร้างด้วยพี่น้องเอง พี่น้องจะรู้จักว่า เอ่อ เป็นจั่งใดนะคะ ความประสบผลสำเร็จมันเป็นจั่งใด รูปแบบการทำเกษตรเฮ็ดแบบใดนะคะ